มานี่ มานี่
เอ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชี้แจงดราม่า
มา เรื่อง
มาอะไร
เราจะมาชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นกับ Swipe นะคะ
จริงเหรอ นี่คือคลิปนี้เหรอ
intro คลิปแรกใน YouTube แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนชื่อปิมค่ะ
ชื่อแบมค่ะ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
ไม่หมดค่ะ
ชอบสีอะไร
ชอบสีขาวดำ แต่ว่าพอมาทำ Swipe ชอบสี rainbow
ช่วยด้วยเป็นแปลกอะแบมชอบสีครีม เพราะว่าเป็นสาวสีเนื้อ
อืม เป็นไงคอมเมนต์
หน้าหมด หน้าหมดเมื่อกี้คือแบบว่าหน้า
ฟ้าใส ชอบสีฟ้าอ่อน ฟ้าเข้มไม่ได้ ต้องอ่อน
สีชมพู
จะพูดแบบไหน อ่า
ชอบทำกิจกรรมอะไร
โอเค
โอเค
นอน
ชอบเล่นกับแมวม้าหมา
ขี่ม้า
ชอบนอน
เล่นกับหัวใจอ๋อไม่ใช่
โอ้ย
อ่าชอบอะไร
ชอบนอนดู Netflix
ชอบ
ดูเคนนครินทร์
ชอบดูสิ่งที่มีความรู้เขาจะได้มาทำสวยเพื่อ่ตอนนี้อยู่คณะอะไร
นี
บาซา
บาไซ
สายจุฬา
มาบูมบาไซกันเถอะ
B A S C I
C I I V R บาไซ
I V R บาซายเฮ
สามคำ Swipe คืออะไร
เหนื่อยแต่ปัง
อ่า
นะ
มันน่าวะ
สามคำ Swipe
อืม เอาไป
ชอบไปเที่ยว
อ่าอย่าแย่ง
อ่า
นะ
Share your vibe
อุ้ยแย่ง วาย ที่ดีเขาจะเอาวายที่ดีเขาคิดก่อนภาษาอีก
ซ้
เขาตอบก่อน
สนุกมากฮะ
ำ โอเค ขออันสุดท้าย อยากบอกอะไรกับตัวเองในวันที่ Swipe ครบรอบหนึ่งปี
ขอให้ Swipe รุ่งโรจน์แล้วก็มีคนเล่นเยอะ
เราจะยิ่งใหญ่
อยากบอกว่าทุกคนเก่งมาก สู้ต่อไปนะ
ปิมเก่งมากๆ ทุกคนเก่งมากๆเหมือนกัน แล้วก็สู้ต่อไปเพื่อเงิน
อื ม
เท่าไหร่ดี ห้าสิบ
ล้านดอลลาร์
ๆอืม
สหรัฐ
และถ้าต้องบอกว่า Swipe คืออะไร แต่ว่าห้ามบอกว่าคืออะไร
Swipe คือสิ่งที่พูดตรงๆว่านึกถึงตลอดเวลาเวลาไปเที่ยว
Swipe คือสิ่งที่คน taste ดีเขาใช้กัน
ถูก
Swipe คือ ไดอารี่ของเรา
Swipe คือเวลาร้านอาหารถ่ายรูปต้องลง
เพราะฉะนั้น อย่าลืมไปติดตาม Swipe กันเยอะๆนะ
แฮชแท็กคนไทยไปเรื่อย
ไอ้แท็กตัวใหญ่ๆแล้วก็ชม
โอเค
บ๊ายบาย